ภารกิจหลักของนาซานอกจากจะสำรวจอวกาศและดาวเคราะห์ต่างๆนอกโลกแล้ว ภารกิจหลักอีกอย่างหนึ่งของนาซาก็คือการตรวจสอบเทหวัตถุต่างๆ จากนอกโลกที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก เป็นภารกิจที่แบกรับอนาคตของมวลมนุษยชาติไว้ทั้งหมด ว่าจะดำรงซึ่งเผ่าพันธุ์ต่อไป หรือสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ ตามรอยไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่เคยเจอภัยพิบัติ จากเทหวัตถุนอกโลกพุ่งชน จนสูญพันธุ์ไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว นับตั้งแต่เริ่มมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นบนโลก แต่เรามั่นใจแค่ไหนว่านาซามีศักยภาพเพียงพอที่จะตรวจสอบเทหวัตถุจากนอกโลก ได้ครบหมดทุกชิ้นทุกดวงไม่หลุดลอดจากสายตาไปได้ ข่าวนี้อาจทำให้ท่านตกใจ ไม่ได้รับรู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วนาซามีศักยภาพในการรับผิดชอบ ต่อการแบกรับภาระอนาคตของมวลมนุษยชาติแค่ไหน เราคงปฏิเสธความจริงไปไม่ได้ว่า แท้จริงแล้วอนาคตของโลกที่เราอยู่อาศัย และอนาคตของมวลมนุษย์เปราะบางแค่ไหน โลกเกือบแตก นักวิทยาศาสตร์พบ อุกกาบาตมรณะเพิ่งเฉียดโลกโดยไม่มีการแจ้งเตือน เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2019 อุกกาบาตมรณะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 130.15 เมตร วิ่งเฉียดโลกในระยะห่างเพียง 72,420 กิโลเมตร เทียบเท่ากับระยะทางประมาณ 20% ของโลกที่ห่างจากดวงจันทร์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เห็นพ้องกันว่ามันใกล้โลกมากจนเฉียดวันสิ้นโลก ไมเคิล บราวน์ ทีมนักดาราศาสตร์จากออสเตรเลีย ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อของ Business Insider ว่า อุกกาบาตลูกนี้มีชื่อว่า 2019 OK เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 130.15 เมตร หรือประมาณ 427 ฟุต เดินทางด้วยความเร็ว 86,904 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันบินเฉียดโลกไปโดยไม่มีใครรู้ตัว จะเกิดอะไรขึ้นหากอุกกาบาต 2019 OK พุ่งเข้าชนโลก นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งชื่อกลุ่มอุกกาบาตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหลัก 10 เมตร ไปจนถึงหลักร้อยเมตรว่า City Killer หรือตัวถล่มเมือง ส่วนอุกกาบาตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหลักกิโลเมตรขึ้นไป เรียกว่า Earth Killer หรือตัวถล่มโลก ย้อนไปยังเหตุการณ์ Tunguska Event ที่รัสเซียเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1908 อุกกาบาตขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 50-190 เมตร มีการแตกกระจายหลังจากผ่านชั้นบรรยากาศโลกเสียก่อน แต่มันก็เกิดระเบิดกลางอากาศ แรงระเบิดในตอนนั้นปล่อยพลังงานขนาด 30 เมกะตัน หรือเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูในเหตุการณ์ที่ฮิโรชิมาประมาณ 3,500 ถึง 3,800 ลูกรวมกัน มีรายงานว่าแรงสั่นสะเทือนเดินทางไปไกลถึงประเทศอังกฤษ ในกรณีที่อุกกาบาต 2019 OK ที่มีขนาด 130.15 เมตร หากทั้งลูกปะทะกับพื้นดินสำเร็จจริงๆ จะเกิดแรงระเบิดมหาศาล อาจทำให้เมืองเมืองนั้นหายไปจากแผนที่โลก และผลพวงจากแรงระเบิดจะตามมาอีกมากมาย เช่น ฝุ่นควัน ละอองพิษ คลื่นความร้อน Aftershock จะแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างต่อเนื่องยาวนาน การป้องกันอุกกาบาตชนโลกของนาซาเมื่อปี 2005 สภาคองเกรสได้มีคำสั่งให้นาซารับผิดชอบการตรวจสอบ Near Earth Objects หรือ NEO ตรวจสอบอุกกาบาตที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 140 เมตรขึ้นไปให้ได้อย่างน้อย 90% ของทั้งหมด ภายในปี 2020 แต่นาซาค้นพบได้เพียง 1 ใน 3 เท่านั้น หรือประมาณ 30% ของอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดที่โคจรเข้ามาใกล้กับโลก แต่นาซาทำได้เพียง 1 ใน 3 ของที่สภาคองเกรสต้องการ เนื่องจากเทคโนโลยีกล้องตรวจจับในปัจจุบัน ยังทำได้เพียงต้องอาศัยจังหวะในการส่องกล้องไปพบอุกกาบาตที่สะท้อนกับแสงของดวงอาทิตย์พอดี จึงจะสามารถมองเห็น ส่วนวิธีการจัดการกับอุกกาบาตมี2วิธีหลักๆ ได้แก่กรณี City Killer อุกกาบาตเส้นผ่าศูนย์กลางหลัก 10 เมตรขึ้นไปถึงหลัก100 เมตร หรือที่เรียกว่าตัวถล่มเมือง จะใช้วิธียิงจรวดเบี่ยงเบนเส้นทางการเดินทางของมันให้พ้นไปจากโลก และในกรณี Earth Killer หรือตัวถล่มโลก ที่มีขนาดหลายกิโลเมตรขึ้นไป จะใช้วิธีส่งยานอวกาศไปตามประกบ และจูงให้ออกจากเส้นทางที่จะมาชนกับโลก ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์เห็นว่า วิธีที่2ทำได้ยากมาก เนื่องจากประการแรกต้องตรวจเจออุกกาบาตล่วงหน้าเป็นปีๆ จึงจะสามารถเตรียมงานได้อย่างแม่นยำ และทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งเทคโนโลยีการค้นหาอุกกาบาตในปัจจุบัน ยังไม่ก้าวหน้าพอที่จะสามารถตรวจพบเจอได้ครบทุกดวง ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันทำได้เพียงแค่ 30% เท่านั้น เราคงปฏิเสธความจริงไปไม่ได้ว่า แท้จริงแล้วอนาคตของโลกที่เราอยู่อาศัย และอนาคตของมวลมนุษย์เปราะบางแค่ไหน โลกและมนุษย์เป็นเพียงผงฝุ่นในเอกภพ ไม่ได้มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของจักรวาล ชีวิตของมนุษย์เปราะบาง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป วนเวียนอยู่อย่างนี้ชั่วกัปชั่วกัลป์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกที่ไม่แน่นอน